สวัสดีค่ะ วันนี้ Tangmo ก็จะมา ทำประโยชน์จากกระป๋องกาแฟกันนะคะ วันนี้กระป๋องกาแฟของเราก็จะมาทำเก้าอี้สำหรับนั่ง เพราะการทำเก้าอี้จากกระป๋องจะมีความแข็งแรงทนทานสนิมไม่ขึ้น แล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่หักไม่โค่นนะคะ อุปกรณ์ของเราในวันนี้ก็มีกระป๋องกาแฟ เทียน อันนี้ก็เป็นแท่งกาวนะคะ ในการสำหรับไว้เชื่อม เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็เอาแผ่นพลาสติกนะคะ มาวางไว้ ถ้ามีไม้ก็ใช้ไม้ก็ได้ อันนี้ Tangmo ก็ใช้เป็นแผ่นพลาสติกนะคะ หาที่วางเสมอในการทำ นี่นะคะ เราก็นำแท่งซิลิโคนนะคะ มาลนไฟ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทาขอบ ทาขอบตูดกาแฟนะคะให้ทั่ว นี่นะคะ ก็จะทาแบบไม่ต้องหนามากนะคะ แล้วก็วาง วิธีการวางเราก็กะระดับนะคะ ให้ชิดติดกันแบบนี้ เราใช้มือกดนะคะ ทำอย่างนี้จนครบทุกอันนะคะ หลังจากที่เราทำเสร็จก็ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็ใช้มือกดตรงปุ่มนี้นะคะ ให้ยุบลงไป เสร็จแล้วเสริมเพื่อความแข็งแรงด้วยนี่เลยค่ะ เทปกาว การใช้เทปกาวในการเสริมความแข็งแรงนี่ ก็จะทำให้แข็งแรงขึ้นและก็แน่นขึ้นนะคะ นี่นะคะ เราก็ใช้เทปกาวรัด เพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะคะแล้วก็ให้แน่น รัดให้รอบเลยนะคะ นี่ค่ะ เวลาเราการใช้งานนะคะ เราก็ ถ้าเสริมแน่นอีกทีเราก็แปะด้านบนก็ได้ เสร็จแล้วแล้วก็วิธีการใช้เราก็กลับแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็นั่ง ก็เป็นเก้าอี้นะคะ ที่เราสามารถใช้ในบ้านเราได้มั่นคงแข็งแรงค่ะ เดี๋ยวเรามาทดสอบการนั่งกันดูนะคะ อันนี้ก็เป็นเก้าอี้นะคะ นั่งจากกระป๋องกาแฟ เห็นไหมคะ นั่งได้จริง